ขอเชิญเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกับเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อเพื่อบูรณะศาลาบำเพ็ญกุศลวัดมณีจันทร์อำเภอพุทธสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้คือศาลาหลังเก่าหลังแรกเป็นเพิงตอนนี้สภาพก็คือรั่วและพัดลมก็ชำรุดทรุดโทรมใช้ได้แค่บางเครื่องพื้นก็จะต่ำเวลาฤดูฝนก็จะมีน้ำขังเข้ามาก็จะลื่นก็จะอันตราย
และซื้อเครื่องวัดสัญญาณชีพให้แก่โรงพยาบาลพุทธสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์จำนวนห้าเครื่อง
เงินไม่เยอะครับแต่เป็นบุญใหญ่มากเพราะว่าประชาชน เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านประมาณ ห้าหมื่น คนทุกคนที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะมาสภาพไหนวัยใดเพศใดได้ใช้เครื่องนี้กันทุกคนเพราะฉะนั้นอานิสงส์มากครับ
ทอดณวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ร่วมบริจาคเป็นกองกองละ สามพัน บาทพร้อมรับวัตถุมงคลที่ระลึกหรือตามกำลังศรัทธาที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยหมายเลข ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า บัญชีนายสัญญพงศ์อัคณัฐพงศ์